ลดน้ำหนักยังไง แบบที่ไม่ต้องอดอาหาร ใครเป็นคนชอบกินบ้างคะ ยกมือขึ้นหน่อยค่ะ แจงเป็นคนที่ชอบกินมากๆค่ะ ชอบกินทุกอย่าง ชอบกินของหวาน ชอบกินพิซซ่า ชอบกินก๋วยเตี๋ยว และอื่นๆอีกมากมาย ทุเรียนก็ชอบนะ แล้วจะทำยังไงให้ลดน้ำหนักได้แบบที่ไม่ต้องอดอาหาร เริ่มต้นวันตอนตื่นเช้ามาก็ให้ดื่มน้ำเปล่าก่อนค่ะ เอาง่ายๆเลย เพราะน้ำเนี่ยมันจะทำให้กระเพาะเราเต็มใช่ไหม เพราะพอกระเพาะเราเต็มเราก็จะไม่ค่อยหิว เหมือนแจงเนี่ยต้องมีน้ำเปล่าติดตัวตลอดเวลาเลย ผู้หญิงถ้าทำได้ก็ประมาณ 2.7 ลิตรนะ คือน้ำประมาณ 11 แก้ว ถ้าผู้ชายนี่ 3.7 ลิตรเลย เทียบกับน้ำประมาณ 15 แก้ว ที่สำคัญน้ำเปล่านะจ๊ะ ไม่ใช่น้ำหวานนะจ๊ะ หลีกเลี่ยงโค้กเป๊ปซี่ น้ำที่ใส่น้ำตาลน่ะ ยิ่งเฉพาะน้ำผลไม้ เพราะน้ำผลไม้เนี่ยมีแต่น้ำกับน้ำตาลจากผลไม้ล้วนๆเลยจ้ะ ถ้าแนะนำก็คือกินน้ำที่มันสามารถไปทำให้เรามีพลังงานเพิ่มขึ้น แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าอิ่มยาวนาน ถ้าแนะนำนะจะมีชาชื่อเยอบ้ามาเต้ที่นำเข้าจากอเมริกาใต้ค่ะ ช่วยได้ดีมากๆเลย แล้วก็กินอาหารมื้อแรกหลังจากอาหารค่ำเมื่อคืนนะคะ 12-16 ชั่วโมง เช่นถ้ากินไปเมื่อทุ่มหนึ่งเมื่อคืน ทุ่มหนึ่งวันนี้ก็ 12 ชั่วโมงใช่ไหม แล้วถ้าค่อยๆ ปรับเข้าไปให้ถึง 16 ชั่วโมง 18 ชั่วโมง โดยเฉพาะผู้หญิงนะคะ พยายามอย่าปรับทีเดียว เพราะว่าฮอร์โมนมันจะเซนซิทีฟกว่าผู้ชาย เป้าหมายคือเราจะเปลี่ยนให้ไขมันในร่างกายเราอะค่ะมาเป็นพลังงานให้กับเรา โดยที่เราไม่ต้องอด แล้วถ้าก่อนกินอาหารนะคะ กินพวกไฟเบอร์เข้าไปด้วยเนี่ย มันก็จะช่วยลดการดูดซึมของน้ำตาลของอาหารของเราเข้าสู่ร่างกายได้ เดี๋ยวมีโอกาสจะมาแชร์ให้เห็นนะว่าแจงเองกินไฟเบอร์กลุ่มไหนนะ หลังจากนั้นอ่ะคุณจะกินอะไรก็ได้ค่ะ เต็มที่เอาสะดวกเลย คือลดน้ำหนักอ่ะก็ส่วนหนึ่ง แต่ส่วนสำคัญมากกว่า คือเอาสุขภาพดีๆของคุณที่เคยหายไปอะค่ะ กลับมาให้ได้